โย่สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับผม IceSeed และวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมมาวันนี้นะเราจะมาลากหัวคมๆกับคนกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะยิงได้กี่คนแล้วก็จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงวู้ฮู้ ที่หนึ่งต้องมาวันนี้ถ้าไม่ที่หนึ่งไม่เลิก บอกให้ กระโดดทำไมลูกกระโดดทำไม โอ้ โอ้พี่จ๋าโอ้โห รัวๆทำอะไร ตายเรียบแมลงร้ายตายเรียบ เฮ้ย อะไรอะไร มาสุ่มกล่องตรงไหนวะแป๊บนึงนะผมขออนุญาตไปสุ่มกล่องกันนะอยากใช้เงินนะครับแล้วมันจะใช้เงินยังไงอะ มาเดี๋ยวขอสุ่มกล่องกันตอนนี้ผมมีเงินอยู่แสนกว่านะสุ่มได้จะประมาณสัก2กล่อง ยังไงเปิดเลยพี่ชาย มาดิขอแบบว่า ไม่ต้องอะไรมากอะ legend อะ เฮ้ยเฮ้ย อิสโฮยะ What the oh my god อย่างเท่ครับ ติดตั้งเลย เท่กว่าที่ สุ่มไม่ได้มาได้อีก <laughs> สุ่มฟรีอะนะมีไหมขอแบบ แบบสีทองอะไม่ใช่อะไรแล้วมากมายอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยเอาเนี่ยนี่นี่หยุด What the f <laughs> เอาติดตั้งไว้ก่อนเลย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ มาเลย เฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอฮะหนุ่ม อ้าว นี่ไงนี่เฮ้ย จะเอาเหรอจะเอาเหรอ กูยิงไม่ค่อยโดนเลยว่ะ Let's go วู้ฮู้ วู้ ไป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  วับ วับวับวับ ต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็ว นี่ไงวู้ฮู้ไปไปไป เฮ้ยมันใครมันชาลาล่าวะ ลาตาลี่ลาดาล่าเหรอ เฮ้ยไม่เก่งเลยอะแต่ละคนน่าโห ไกลไป ได้ยินเสียงนะ ไกลไป ทหารเรือเหรอทหารเรือเหรอฮะ เฮ้ย นี่ไง ฉันเจอแล้วพวกแก วู้ฮู้ ไปไปไปเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย อะไรอะไร เอามีดไปแทงแม่งเลยดีไหมเนี่ยฮะ ทำอะไร เอ้ากระสุนหมด <laughs> กระสุนหมด <laughs> เวรกรรม อะไรอะไรครับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮะ ตายเพราะกระสุนหมด skill หรอเนี่ย skill หรอโอ้ยเต็ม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 รับซับอันนี้รับซับ เฮ้ยใครบินวะ บินมาทำไมจะเจาะเพื่อนเหรอเจาะเพื่อนผมเหรอครับเอาพี่ไปเจาะหลังได้ป่าวะ เออลองดิ เจ็บปะเจ็บปะ อะไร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  เอางงงงง เอาตายกันหมดอะตายกันหมดอะ เอ้ย ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า นี่ไง มันเจาะหลังไม่ตาย <laughs> เนี่ยผมได้ skin ไอ้นี่มาไงแต่ว่ามันต้องซื้อดิประเด็นน่ะโอเค skin แพงอย่างนี้ก็เล่นตามมีตามเกิดไปแล้วกันนะวันนี้ part นี้นะชิวๆชิวๆเดี๋ยว part หน้าค่อยเล่นปืนอื่นมาขอแบบเบิ่มๆมาขอคือลือนะมึง bot ไปเลยทำไมมันอุ๊ยชาลาล่าอ๋อเราเก็บไปชาลาล่าได้ วู้ฮู้ ใครมันยิงไล่หลังมาวะ โอ้ย โอ้ยตรงนั้นเต็มเลยอะโคตรมัน หนูชอบเลยอะโอ้ยหูทำไมไม่ตายสักคน <laughs> อะไรวะ โอ้โหเยอะเกิน เอาละเอาละเอาไม่ มึงบอดไม่ได้ตัวเนี้ยทำไมมันเดินกากวะ ตาย ตาย เลือดเหลือน้อยๆอยู่อ้ออุ้ยปืนสวยนะเพื่อนขอได้ปะ มันดูที่หนึ่งยังไงนะอ๋อตรงนี้ใช่ไหม จนกว่าจะได้ที่หนึ่งครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูด้วยว่า ได้ที่หนึ่งหรือยัง วันนี้ยิงกันเองเหรอโคตรมันบอกให้ ใครยิงวะ ใครยิงหรอครับพี่ชาย เฮ้ย มึงใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แผ่วพราวเหลือเกิน ฟื้นฟู แก้แค้น <laughs> แก้แค้นเลยใคร เอเลนเยเกอร์เหรอฮะ มันเกิดได้เรื่อยๆใช่ไหม จนกว่าจะจบด่านนะครับ เราต้องชนะให้ได้ที่หนึ่งต้องมา เฮ้ยมันทำไมมันบินได้วะ ได้สปินฟรีหนึ่งอัน ไปครับของดีแน่นอนได้มีดชัวร์ ทรงเนี้ย เฮ้ยจริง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  <laughs> จริงก็บ้าแล้ว ไหนดูซิจะได้ปืนอะไร หุยทองก็เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอาไม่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 ไออีกนิดโต่อยนิดเองโอ้ what the โอ้โหโดนลุมครับ สวัสดีครับ เป็นไงเขาเรียกว่าจุดเกิดเหตุ ตัวอะไรวะนะ ฆ่าแม่ง แม่นหนอแม่นหนอแม่นมากปะ เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ โอ้ my god ใครบ้างวะงงหมดแล้วเนี่ยเมาเร็วไปอย่างนั้นแหละ มันเท่ดี นี่ไงเฮ้ยของดีของดีของดีขอหน่อยดี ไม่มีกระสุนเลยเหรอ ทำอะไรกันหรอทำอะไรกันหรอครับ ยิงใครนะเฮ้ย กูอยู่นี่ นี่ไงเอ้ยกระสุนหมดไอ้เชี่ย <laughs> กระสุนหมดโธ่ วิ่งเร็วมากมั้ง นี่ไงนี่ไง ใครยิงอย่ายิงอย่ายิง เราคุยกันได้นี่ใช่ไหม ค่อยๆคุยกลางค่อยๆคุยกลาง คุย โอ้ยิงไม่โดนเลยแม่งเลย ต้องหล่อยแล้วมั้งเนี่ยต้องหล่อยแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันอยู่ไกลไปครับอันนั้นนะ เอาตัวใกล้ๆดีกว่า นี่ไง อะไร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  มีปัญหาเหรอครับมีปัญหาเหรอครับน้องๆ โอ้ ของดีของดี งับ โอ้โดนแย่ง เฮ้ย พ่อหนุ่มทำอะไรอะ ได้เท่าไหร่โอ้ยที่สองอยู่เลย ขอที่หนึ่งได้ปะ อีกทีเดียวอีกทีเดียว ที่หนึ่งครับที่หนึ่งต้องมา ใครวะนะ ทำอะไรอะ คิดว่าฉันไม่เห็นหรือไงฮะ ใครอยู่ตรงกลางว่าหมั่นไส้วะ มันครองอำนาจอะดิ ครองอำนาจเหรอครองอำนาจเหรอฮะ กระสุนได้กันหมดแล้วมั้งเนี่ย ไหนไหนใครอยู่ตรงกลางบ้าง นี่ไงโดนหมดครับ มาอยู่ไหนอยู่ไหนบ้าง ทำอะไรกันอยู่ไทยอุ้ยเอ้ากระสุนหมดอีกเวรกรรมแล้วกู ชีพหายละโอ้ยอย่าใจเย็น พี่ไม่มีกระสุนแล้วกระสุนหมด ดูดิมีแต่ปืนพกเนี่ย แล้วพี่ไอทำอะไรได้บ้างอะ เอามีดฟันแม่ง มาดิดิอ่ะง่าง่า ง่า ง่า ไปง่า นี่ไงวู้ฮู้ ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย ขอกระสุนหน่อย มา นี่ไงนี่อ้า <laughs> ขอกระสุนหน่อย กระสุนไม่มี Merry Christmas ตอม โอ้ได้มีดมา อย่าบอกว่าต้องกูต้องนั่นอีกอะ อย่านะ โอ้ยอย่า ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วอู้แต่อีกคนหนึ่งจะตามทันแล้วอะอู้ถ้ากระสุนไม่หมดตอนนั้นนะ โคตรมันบอกให้ นะครับ ยิงมั่วซั่วนะเราอะ มันปีนเลยนะไม่ได้อะ เดี๋ยวก่อน เย็นไว้เย็นไว้ ดูว่าจะไม่โดนซะละ โอ้ย ไอหมอนี่ ไม่เอาเร็วๆจะได้เจ้าที่หนึ่ง เฮ้ยมันโหแม่งเท่ากันเลย ชิบหายแล้วจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ เอามึงใครเนี่ยลงมาทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโห ยิงไม่โดน แก้แค้นได้ปะแก้แค้นก่อน นี่แก้แค้น <laughs> วู้ นี่ไงแก้แค้นไอ้หนุ่ม ที่หนึ่งเว้ย <laughs> เกือบแย่แล้ว ผู้เล่นระดับสูงครับดูดิครับ ก็เฉยๆอะเอ้ยคนมันเก่งเฮ้ยเก่งเกิน อ่ะมาเดี๋ยวเรามาสุ่ม skin ก่อน โหแต่ละอย่าง สีฟ้าก็ได้สีม่วงสีม่วง ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ มันเฉยๆนะดิมันเป็นแบบมันเป็นป่าเกินอะ ขอแบบเรืองแสงอะ Legendary อะกล่องนี้มันจะมีอยู่ไม่น่ามีมั้ง เฮ้ยนั่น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 เอานี่นี่เอ้ย yes วู้ โอ้โหอย่างเท่ โอเคเดี๋ยวจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับเดี๋ยว part หน้ามาดูกันว่าผมจะใช้ปืนอะไรเล่นนะมันมีหลายปืนให้ปลดล็อกนะครับเอาปืนที่ซื้อได้นะ <laughs> โอเคเจอกันบ๊ายบายวู้ฮู้เย้